สวัสดีแฟนๆ Superbike ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เรากลับมากับ Podcast Superbike กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาพูดถึงสะพานยางนะครับ สะพานยางคืออะไร แล้วก็มีไว้ทำไมนะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไขข้อข้องใจตรงนี้กันนะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาพูดถึงสะพานยางคืออะไร หลายๆคนนะครับที่เป็น biker รุ่นเก่าหรือว่าเป็น biker ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ แต่สำหรับนักบิดมือใหม่เนี่ยหรือคนที่เพิ่งจะขับรถมอเตอร์ไซค์หรือใช้รถยนต์ได้ไม่นานนักเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับว่าสะพานยางเนี่ยคืออะไร ในตัวสะพานยางนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า Tread Wear Indicator นะครับหรือบั้งในร่องยางนั่นเองนะฮะด้วยตัวลักษณะของตัวสะพานยางที่เราจะกล่าวถึงเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นบั้งนูนๆนะครับอยู่ในร่องดอกยางนะครับที่เป็นตัวชี้วัดว่ายางเส้นนี้เนี่ยใช้งานจนสึกหรอจนถึงเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าหมดแล้วหรือยังสำหรับยาง slick นะครับแล้วก็ตัวยางวิบากเนี่ยนะครับก็จะไม่มีจุดสังเกตอย่างสะพานยางเนี่ยในตัวร่องยางให้เราเห็น เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องสังเกตตัวยางหมดหรือยางสึกหรอเนี่ยด้วยวิธีการอื่นนะครับเรามาพูดถึงตัวสะพานยางเนี่ยลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวสะพานยางเนี่ยจะถูกกระจายไปทั่วร่องดอกยางนะครับทั่วทั้งเส้นรอบวงของตัวยางเลยนะครับแต่ไม่ได้มีทุกร่องนะครับให้สังเกตจากเครื่องหมาย ที ดับเบิลยู ไอ นะครับและก็ตัวลูกศรนะครับซึ่งจะเป็นตัวชี้ว่าร่องไหนเนี่ยมีสะพานยางอยู่นั่นเองนะฮะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยนะครับสำหรับการสังเกตตัวสะพานยางนะครับที่เราสามารถสังเกตได้นะครับว่ายางหมดแล้วหรือยังนะครับควรเปลี่ยนหรือยังนะครับเราก็สามารถวัดค่าความลึกนะครับของตัวดอกยางในการสังเกตว่ายางควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นั้นนะครับเราสามารถวัดความลึกของดอกยางนะครับโดยสามารถวัดความลึกเนี่ยจากดอกยางถึงตรงสะพานยางเนี่ยหากมีความลึกเหลือน้อยกว่า หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับก็ถึงเวลาที่จะควรเปลี่ยนยางได้แล้วนะครับเพราะว่าสำหรับยางถนนทั่วไปแล้วเนี่ยหากวัดแล้วเนี่ยตัวดอกยางเหลือน้อยกว่า หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรอย่างที่กล่าวไปเนี่ยนะครับความลึกของดอกยางเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือบางมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อการยึดเกาะถนนที่น้อยลงไปนะครับการเบรกการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยก็ทำให้การควบคุมรถเนี่ยน้อยลงตามไปด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการวัดความลึกของตัวดอกยางเนี่ยอาจจะมีการใช้เวอร์เนียวัดหรือว่าการวัดด้วยสายตายังไงก็แล้วแต่ถ้าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยออกมาสัมผัสพื้นเมื่อไหร่เนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนทันทีเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มเสียเอาเลยจริงๆการเปลี่ยนยางโดยยึดหลักการวัดร่องดอกยางนะครับโดยอาศัยการสังเกตสะพานยางที่เรากล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับเป็นเพียงการสังเกตนะครับว่าควรเปลี่ยนยางเมื่อใดนะครับเป็นเพียงวิธีหนึ่งเท่านั้นนะครับบางกรณีบางท่านอาจจะต้องเปลี่ยนยางก่อนการสังเกตตัวเซ็นเซอร์นี้ก็ได้นะครับเพราะว่า เหตุผลการเปลี่ยนยางเนี่ยมันมีหลายๆปัจจัยนะครับไม่ใช่เพียงแค่การสึกหรอของตัวยางเท่านั้นอย่างเช่นการเกิดอุบัติเหตุตกหลุมหรือชนจนยางฉีกขาดยางรั่วยางแตกหรือว่ามีการผิดปกติของตัวเนื้อยางหรือยางบวมยางเสื่อมสภาพยางแตกลายงาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆนะครับหรือสาเหตุอื่นๆเนี่ยที่ทำให้ผู้ใช้รถอาจจะต้องเปลี่ยนยางก่อนตัวดอกยางเนี่ยจะหมดก็ขอฝากทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูแลรักษาสภาพเนื้อยางนะครับที่จะใช้งานตัวยางเนี่ยให้ถึงตัวสะพานยางนั่นเองนะครับก็อยากจะให้เช็คลมนะครับก่อนเดินทางตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะยืดอายุการใช้งานของตัวยางเนี่ยให้ได้นานนะครับแล้วก็ที่แน่ๆเนี่ยอาจจะใช้ถึงตัวสะพานยางคุ้มค่าสำหรับเงินที่เสียไปแน่นอนครับในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากการสังเกตสะพานยางว่าการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสะพานยางมีไว้ทำไมมีไว้แล้วดียังไงนะครับแล้วก็ตัวสะพานยางเนี่ยคืออะไรนะครับทุกคนก็อาจจะได้คำตอบนะครับไม่มากก็น้อยละกันก็ถือว่าเป็นความรู้ประดับไว้และต้องขอฝากทุกๆช่องทางนะครับของทาง SuperBike Thailand ด้วยนะครับนะครับฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ